การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยการนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการวางแผนพัฒนาชุมชน และแก้ไขปัญหาต่างๆของคนในชุมชนนั้น ถือเป็นการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร พร้อมทั้งระบบการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นคุณภาพ เข้าไปใช้ในการบริหารจัดการชุมชนแต่ละชุมชนอย่างเหมาะสมกับพื้นที่แต่ละพื้นที่ ในปีพุทธศักราช 2555 นั้น จังหวัดนครนายก ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้เห็นชอบร่วมกันในการประกาศเจตนารมณ์ สนับสนุนและผลักดันสู่การบริหารบูรณาการในการดำเนินงานจังหวัดต้นแบบ จังหวัดอัจฉริยะ หรือ Smart Province เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสังคมแห่งการเรียนรู้ ภายใต้วิสัยทัศน์ เพื่อคุณภาพชีวิตและสังคมอุดมปัญญา ในการขับเคลื่อนโครงการจังหวัดอัจฉริยะ จังหวัดนครนายกได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาได้แก่ ยุทธศาสตร์เมืองน่าท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์เมืองน่าอยู่ ยุทธศาสตร์ศูนย์สุขภาพและอาหารปลอดภัย ยุทธศาสตร์สังคมแห่งการเรียนรู้ และยุทธศาสตร์จังหวัดอัจฉริยะต้นแบบ เพื่อบรรลุเป้าหมาย 5 ตัวชี้วัด คือ ผลผลิตมวลรวมของจังหวัด รายได้ของประชากรต่อหัวต่อปีต้องเพิ่มขึ้น การกระจายรายได้ ความผาสุกมวลรวมของประชาชนในจังหวัดต้องดีขึ้น และค่าใช้จ่ายในการบริหารงานภาครัฐของจังหวัดต้องลดลง อีกทั้งได้กำหนดให้มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลและบริการชุมชนหมู่บ้าน หรือ สคบ.ในการเป็นศูนย์กลางการดำเนินงานในหมู่บ้าน ทุกมิติการพัฒนา โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 ที่ทำการ ประกอบด้วย ที่ทำการประจำหมู่บ้านของกม.ฝ่ายต่างๆ และ SML หน่วยเลือกตั้งและที่ประชุมประชาคม ที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน กองทุนสวัสดิการ และกองทุนพัฒนาสตรี ตลาดกลางหมู่บ้าน ศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียงและปราชญ์ชาวบ้าน สถานีขนส่งและไปรษณีย์ชุมชน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยการนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการวางแผนพัฒนาชุมชน และแก้ไขปัญหาต่างๆของคนในชุมชนนั้น ถือเป็นการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร พร้อมทั้งระบบการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นคุณภาพ เข้าไปใช้ในการบริหารจัดการชุมชนแต่ละชุมชน อย่างเหมาะสมกับพื้นที่แต่ละพื้นที่ ส่วนที่ 2 ระบบฐานข้อมูลและสารสนเทศ เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ ไว้ในบริเวณที่ทำการสคบ.เป็นศูนย์ IOC ชุมชน เป็นศูนย์กลางข้อมูลต่างๆ ได้แก่ ข้อมูลกชช.2 ค และจปท.ข้อมูล GIS การวางผังหมู่บ้าน ข้อมูลเป้าหมายการพัฒนา การวางแผน และการแก้ไขปัญหาระดับหมู่บ้าน ข้อมูลวัฒนธรรมและศาสนา และข้อมูลการท่องเที่ยว สปา รวมถึงที่พักต่างๆในจังหวัดนครนายก ส่วนที่ 3 กิจกรรม ประกอบด้วย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่และอสม.หอกระจายข่าว ตำรวจอาสารับแจ้งเหตุ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์และไกล่เกลี่ยข้อพิพาท รวมถึงธนาคารชุมชน ซึ่งทั้ง 3 ส่วนนี้รวมเป็น สคบ.ศูนย์ข้อมูลและบริการชุมชนหมู่บ้าน เมื่อจังหวัดนครนายกได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาแล้ว สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายก เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการจังหวัดอัจฉริยะ ภายใต้การนำของท่านพัฒนาการจังหวัด หัวหน้าสุนี สุทธิวานิช ได้จัดทำโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ โดยได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน ในการเตรียมความพร้อมบุคลากรของสำนักงาน โดยฝึกอบรมการใช้ประโยชน์จากข้อมูลในชุมชน เพื่อนำไปแก้ไขปัญหา และพัฒนาชุมชนให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละพื้นที่ ต่อมา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายก ร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบตัวชี้วัดความผาสุก จำนวน 11 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานสถิติ ที่ทำการปกครอง ตำรวจภูธร สำนักงานสาธารณสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เกษตรและสหกรณ์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานพระพุทธศาสนา และสำนักงานท้องถิ่น ได้ร่วมกันจัดทำตัวชี้วัดความผาสุก เพื่อวัดความสุขของคนในจังหวัดนครนายก และฝึกอบรมชุดปฏิบัติการระดับตำบล ในการเก็บข้อมูลตัวชี้วัดความผาสุก รวมถึงการใช้ประโยชน์จากข้อมูลของชุมชนในทุกมิติการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลด้านกายภาพ โครงสร้างพื้นฐาน แหล่งน้ำ คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคม เช่น ข้อมูลกชช.2 ค ข้อมูลจปฐ. ข้อมูลด้านสุขภาพ ข้อมูลด้านการศึกษา ข้อมูลพื้นที่ทางการเกษตร ข้อมูลแรงงาน ข้อมูลผู้ด้อยโอกาส ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่มาจากชุมชน และฐานข้อมูลของหน่วยงานต่างๆ เช่น โยธาธิการและผังเมือง ปกครอง เกษตร กศน. แรงงาน พัฒนาสังคม ชลประทาน และพัฒนาชุมชน
เก็บข้อมูล ของแต่ละหมู่แต่ละหมู่แต่ละบ้านมา แต่ละครัวเรือนมา แล้วก็นำปัญหาต่างๆเหล่านั้นมาทำประชาคมประชุมร่วมกันการหารือร่วมกันระหว่าง อบต.กับผู้ใหญ่บ้านพวกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็นำข้อมูลที่เขาต้องการนั้นก็มาใส่ไว้ใน ข้อมูลของแผนชุมชน
ข้อมูลสารสนเทศของชุมชนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ว่า ชุมชนเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลก่อนนะคะ คนในหมู่บ้านก็ต้องรู้ข้อมูลของตัวเองก่อน มันก็จะมีกระบวนการที่ว่าเราก็มีสำรวจข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาทำแผนชุมชนนะคะร่วมกันนะคะ โดยทั้งกรรมการหมู่บ้านนะคะ แล้วก็คนในชุมชนเนี่ยร่วมกันในการจัดทำแผนชุมชน กับหน่วยงานภาคีพัฒนาต่างๆ เราก็จะได้มาวางแผนในการพัฒนาจะร่วมกันทำเองเพื่อที่จะแก้ปัญหาในชุมชนด้วยตัวเองด้วยการพึ่งตนเองก่อน
ใจครับคือหมู่บ้านเราจะได้เจริญจะได้ เป็นข้อมูลมีการวางแผน3 ปีร่วมกับอบต.คือได้รู้ทันจะ อาจจะเป็นตัวอย่างให้หมู่อื่นตำบลอื่นเขา
ข้อมูลที่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เลยเนี่ยก็จะมีข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐนะคะ แล้วก็ข้อมูลกชช2คกำหนดทิศทางในการพัฒนาของหมู่บ้านได้นะคะ
ภูมิใจว่ายังไงยังไงอำเภอเราเนี่ยหรือตำบลเราเนี่ยก็จะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ ในจังหวัดนครนายก
ตั้งเป็นศูนย์ข้อมูลบริการชุมชนของหมู่บ้านหรือว่าสคบ โดยนำข้อมูลของเกษตรสาธารณสุข หรือว่าของพัฒนาชุมชนต้องนำมาไว้ในศูนย์ข้อมูลนี้ทั้งหมดในการจัดตั้งสหกรณ์ตำบลมีการพัฒนาให้ผู้นำชุมชนคณะกรรมการเรียนรู้การใช้ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ หรือว่าสื่อสารสารสนเทศต่างๆ
ชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พึ่งพาตนเองได้ และมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามแนวทางของสหกรณ์ที่เรากำลังจะก่อตั้งขึ้น
อยากจะหางบต่อทอเสื่อกัน ยามว่างของพวกสูงอายุอะไร
นอกจากพัฒนาชุมชนส่งเสริมให้ชุมชนนะคะ มีการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะคะ มาใช้ในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยนำปรัชญานี้มาแก้ปัญหาความยากจน ถ้า ทุกคนมีความพอเพียงนะคะ ก็จะสามารถแก้ปัญหาทุกปัญหาได้อย่างดี แล้วก็สามารถที่จะขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็มีแนวคิดว่าอยากจะให้ชุมชนของเรามีความสงบสุข ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ทำเกษตรอินทรีย์นะครับอยากได้มากตอนนี้กำลังเริ่มทำอยู่
ถือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตดี มีความสุข ชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งสังคมจะมีความสงบสุขได้ ต้องเริ่มจากคนเล็กๆ ในชุมชน รู้จักคำว่า พอเพียง เลี้ยงชีวิต มาใช้ในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน โดยการลุกขึ้นมา ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา ใช้หัวใจของการพัฒนา ความร่วมมือ ความสมัครสมานสามัคคี นำไปสู่ความพอเพียง และการพึ่งพาตนเองเป็นหลัก โดยระบบสหกรณ์ชุมชน และ นับแต่นี้เป็นต้นไป ชุมชนเข้มแข็งจะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในจังหวัดนครนายก ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ดร.สุรชัย ศรีสารคาม